สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ Gran Turismo V17 แล้วก็เราจะมาแข่งEvolution Meeting กัน รถที่ใช้ก็เป็น Lancer Evo 6 นะ GSR TM SCP ปี 1999 ส่วน Setting ก็ตามนี้เลย ใช่ ก็ใส่ล้อวิบากนะครับ มันเป็นบังคับให้ใส่ล้อวิบากทั้ง4ล้อเลย ก็ ผมก็แบบว่ารู้สึกว่าเป็นล้อเดิมเนาะแล้วก็ไอ้สปอยเลอร์ก็เป็นทรงแบบว่า สูง แบบสปอยเลอร์สูงเนาะก็จะทำให้downforce เยอะแรงกดมันจะเยอะขึ้น โอเค อันนี้ผมเล่นรอบที่3นะ เพราะว่ารอบแรกกับรอบ2มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผมก็เลยแบบว่า ตัด อันนี้ผมเล่นรอบ3ใช่ ก็รอบ2รอบ1รอบ2ก็ตัดทิ้งไป โอเค ตอนนี้เราก็ใส่ Evo Lancer Evo เหลืองเนาะ Evo อะไรสักอย่าง โอเค กระโดดไปนิดนึงนะครับ เราวิ่งกัน4รอบนะด่านนี้ แล้วก็ที่อันดับกลางๆคือที่1ข้างล่างเป็น Evo แดงนักแข่งจาก ญี่ปุ่นนะครับ คุณอะไรวะสักอย่าง <laughs> Lancer Evolution 6 GSR TSP SCP ปี 1999 คือรุ่นเดียวของเรา แล้วก็สีเดียวกันด้วย อยู่ที่10แล้วครับ เหลือข้างหน้าอีก9คันเนาะเขาอีก9คันก็ค่อยแซงไป ก็ โอเค ของตัว S ของตัว S ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปอย่ารีบร้อนครับ เราใช้กันอยู่ประมาณ 2-3 เกียร์เนาะ เกียร์2เกียร์3แล้วก็อาจจะเกียร์4ในบางครั้งคราวนะครับ Lancer Evolution 3 GSR ปี 1995 เนาะ ก็เป็นสี กรมท่าแบบมืดๆหน่อย อันนี้ก็เป็น Evo ตัวใหม่เนาะ ตัวปี 2015 ใช่ Lancer Evo Evolution Final อยู่ที่8แล้วครับ เหลือข้างหน้า7คัน แล้วก็เข้ารอบที่2เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นักแข่งจากเยอรมัน อะไรวะชื่อ ไฮเซลไฮเซล เอ็ม ไฮเซล Lancer Evolution 8 MRGSR ปี 6 1994 ป่ะ ใช่ไหม ถ้าผมดูไม่ผิดนะนักแข่งจากสเปนนะครับ Lancer Evolution 6 GSR TM SCP ปี 1999 อันนี้ก็เป็น Evolution ปี 2015 เหมือนกัน Evolution Final ครับ อยู่ที่ 5 ละเหลือ4คันข้างหน้า ค่อยๆแซงไป Evo ส้มกับ Evo สี Silver ด้านหน้า นักแข่งจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ขับ Evo สีส้มข้างหน้า รู้สึกว่าเป็น Evo ตัวแบบตัวเก่าของที่เราขับอะ ประมาณ ปี เท่าไหร่ 64ไหม ไม่ใช่นะครับ ตัวใหม่กว่า ปี 2006 ฮะ Evolution 9 Evolution 4 GSR ปี 1996 อยู่ที่3เลยข้างหน้า2คันครับนี่ก็ไม่แน่ใจว่าประเทศอะไร Lancer Evolution 4 GSR ปี 1996 ที่2ชนไปหมุนไม่ดีโอ้ย ทำไมกันนะ โดนแซงไปครับที่3ต้องเล่นแบบว่าใจเย็นๆหน่อยใจร้อนครับ Evo สีกบท่าเนาะ ไหม ไม่ใช่สี ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ปี96เหลือประมาณรอบกว่าๆนะครับข้างหน้าก็ ห่างพอสมควรนะก็พอสมควรเลยเพราะว่าห่างประมาณ4วิ4วิก็อุ้ย10ประมาณ5-6คันรถอะ ใกล้แล้ว ครั้งที่แล้วผมไม่ได้ที่1นะใช่ ได้รู้สึกว่าน่าจะประมาณที่2แต่ว่าครั้งนี้เราจะ แข่งเอาที่1กัน ชนไปอีกอุ้ย แค่หนึ่ง รอบที่ตัดๆนะทุกคนแบบว่าอาจจะแบบว่าได้ยินเสียงรอบตัดบ่อยนิดนึง ตอนผมพากย์อยู่เนี่ยผมก็ปิดเสียงนะผมก็ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ในคลิปนะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะเข้าใหม่ โอเคค่อย ห่างกัน2วิเนาะห่างกัน2วิ ประมาณ2วิกว่า อยู่อีกไม่ กี่ใจนะครับครั้งหน้า คันนี้เราแต่งเต็มนะคันสีแดงนะไอ้อีโวสีแดงที่ผมขับอยู่แต่ง เรียกว่าแต่งเต็มเลย528มานะ โอเคแข่งจาก เอ้ย ชนไปเลยอุ้ยทิ้งห่างไปอีกแล้ววิกว่าวิ5 1.5 1.6 วินาที ก็ เราก็จะเข้าสู่รอบที่4กันแล้วนะครับ รอบสุดท้ายอุ้ยชนไปนิดนึง อันนี้ปี2006ว่ะเอคันนี้ เอ้ยไม่ใช่2004 เวอร์ชัน8 MR GSR ปี2004นะครับ ก็ทิ้งห่างมา หลังจาก ทิ้งห่างคันที่2มาก็วิกว่านิดนึงถือว่ามันก็จี้ตัวเนี่ยนะครับแบบว่าพลาด ประมาณรอบ2รอบ3รอบแล้วก็เรียบร้อยมีคนแซง ก็พยายามขับไม่พลาดเนาะ ที่3ก็ไม่ต้องมาพูดถึงนะครับมันทิ้งแบบเห็นฝุ่นด้วย แต่ที่2นะครับ ติดมืออยู่เหมือนกัน ทุกคนลองมาปรับแฮนดิแคปยากสุดได้นะมันจะ ขับแล้วมันตื่นเต้นดี แต่ จริงๆผมก็อยากได้ไอเนี้ยจอยของอะไรอะแต่ว่ามีตังค์ซื้อผมก็เลยกับจอย controller PS5 จอย controller PS5 รุ่น 30 ปีนะครับ ใครอยากดูผมรีวิว PS5 รุ่น 30 ปีก็คลิกที่โปรไฟล์หน้าช่องผมได้เลย แล้วก็ไป หาดูกันว่ามันเป็นยังไงครับ อันนี้ก็โค้งโค้งโค้งพลาดไหมพลาดไหมไม่พลาดนะครับโอ้ย เกือบชนเกือบชน อ้าวคัน <laughs> ที่สองหายไปไหน <laughs> ห่างกันแบบนี้หายไปเลยเห็นฝุ่นเลย ก็เข้าเส้นชัยเรียบร้อยนะครับไอ้ที่หนึ่ง ไอ้ที่หนึ่ง เรามันจะดูแบบนั้นครับเพราะว่ามุม camber ผมปรับเป็น-6ทั้งสองข้างก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ